เอาแล้วมีเรื่องให้ต้องติดตามกันอีกแล้ว ไม่แน่ว่าในวันพรุ่งนี้เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทัพปีศาจแดง manchesterunited ต้องออกไปเยือนแอสตันวิลล่ามันอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเอริก เทนฮากในฐานะกุนซือของทัพปีศาจแดงก็ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกัน พี่อ้นเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟางเส้นสุดท้ายระหว่างเซอร์จิม แรดคลิฟและทีมงานหลังบ้านชุดใหม่กับเอริค เทน ฮากเนี่ยจะขาดลงเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เริ่มมีสัญญาณที่ชัดเจนขึ้น ว่าถ้าหากผลงานของแมนยูยังย่ำแย่ต่อเนื่อง โอกาสที่เขาจะโดนปลดก็มีสูง พอล่าสุดสื่อได้ไปถามเซอร์จิมเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือ ซึ่งแกก็ตอบเอาไว้ว่าผมไม่อยากตอบคำถามนี้ เอาเป็นว่าผมชอบเอริก ผมคิดว่าเขาเป็นโค้ชที่ดีมากๆ แต่สุดท้ายแล้วผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ มันเป็นหน้าที่ของทีมบริหาร ซึ่งเป็นคนขับเคลื่อนยูไนเต็ด จะเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าเราจะบริหารทีมให้ดีที่สุด โดยพิจารณาจากหลายๆ ปัจจัยประกอบกัน ทีมงานชุดนี้เพิ่งจะอยู่ร่วมกันในเดือนมิถุนาหรือกรกฎาเท่านั้นพวกเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันในเดือนมกรากุมภามีนาหรือเมษา โอมาเบอราดา แดนแอชเวิร์ธ เข้ามาตอนกรกฎาพวกเขาเพิ่งจะมาทำงานด้วยกันได้ไม่นาน ไม่น่าจะกี่สัปดาห์เท่านั้น ดังนั้นพวกเขาต้องมีการประเมินสถานการณ์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เซอร์จิมไม่ตอบปฏิเสธนะ ว่าจะปลดเอริก เทนฮากหรือเปล่า แต่ตอบเลี่ยงๆไปว่าผมไม่ใช่คนตัดสินใจให้ทีมงานหลังบ้านชุดใหม่เขาเคลียร์กันเอง เอาแล้วสัญญาณเริ่มชัด ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเป็นทางลอรี่วิทเวลนักข่าว tier หนึ่งของ The Atlantic ได้ออกมารายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเตรียมเรียกประชุมภายในระยะเวลา 48 ชั่วโมงหลังจบเกมกับแอสตันวิลล่าซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่ 8 ตุลาคมนี้โดยเป็นการประชุมบอร์ดประจำที่มีการนัดหมายล่วงหน้าเอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่าการประชุมครั้งนี้มีผู้บริหารระดับสูงที่มีอำนาจในการตัดสินใจร่วมประชุมครบทุกคน ทั้งเซอร์จิม แรดคลิฟกับโจเอล เกลเซอร์เจ้าของร่วม นอกจากนี้ยังมีเซอร์เดฟ เบลฟอร์ดบอร์ดบริหารระดับสูง โอมาเบอราดาประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คอเลตรอสประธานฝ่ายปฏิบัติการทั่วไป แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค และโรเจอร์เบลผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและการเงิน โดยในวันอาทิตย์นี้เซอร์จิม แรดคลิฟจะไปดูเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูออกไปเยือนแอสตันวิลล่าด้วย และถ้าหากว่าจะมีการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเอริก เทนฮากจริง ผู้บริหารระดับสูง 3 คนอย่างเซอร์จิม โจเอล และเซอร์เดฟจะนำข้อมูลการประเมินจากทีมงานหลังบ้านด้านฟุตบอลมาพิจารณาเพื่อประกอบการตัดสินใจอีกที โอ้โห เวลาของเอริก เทนฮากนี่เหลือน้อยเต็มทีจริงๆเด็กผีก็ต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสข่าวลือเกี่ยวกับการปลดเอริก เทนฮากออกจากตำแหน่งเนี่ยมันแรงขึ้นเรื่อยๆนะก่อนเกมที่แมนยูจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าวันพรุ่งนี้เวลา 2 ทุ่มถ้าผลการแข่งขันเกิดแมนยูแพ้แบบสู้ไม่ได้หรือว่าเสมอแบบน่าแพ้เนี่ยโอกาสที่เทนฮากจะโดนปลดก็มีเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดแมนยูผีเข้าจับพลัดจับผลูชนะแอสตันวิลล่าได้แบบสวยงามสงสัยพวกเราน่าจะอยู่กับเทนฮากต่อไปอีกยาวๆเด็กผีคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ